สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊ง
กะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพราอะไรอ่ะ
กะเพรารวม
รวมมิตร พี่กากมากแน่เลยว่ะ
เฮ้ยโจอุ้ยไม่ใช่โมลิโอ้ยเพิ่มแต้ม อุ้ย อันนี้ด่านอะไรครับด่านฟาร์ม
อืม
ด่านฟาร์มครับกี้
โอ้ดาบฟ้าคือด้านอะไรคะ
ด่านข้าวโพด
อ๋อโอ้โห ไรข้าวโพดโอ้โห
ด่านรักพี่เลยด่านเนี้ย
จริงเหรอ
เมื่อ2 ปีที่แล้วอะ ได้เวลาละ เรากับมันต้องตายกันไปข้างหนึ่งอะ
จริง หมายถึงกี้ตาย ตายแน่ตายแน่
เล่นน้อยคอยนานหรือเปล่า
จริง ก็มาดีครับ
มาแล้วโอ้โห ชอบด่านนี้อ่ะ ชอบด่านนี้จริงๆล็อกเครื่องครับ
พี่ยังไม่มาเลยเฮีย
ล็อกเครื่องครับ
พี่ยังไม่มาเลย พี่ยังไม่ อะไรเนี่ย
ไอ้กี้อยู่นี่ครับกี้อยู่นี่ครับทุกคน
กี้ยังหมุนตัวอยู่เลยเนี่ย
เอ๊ะ
กี้ย่อยัง
ยัง
กี้ย่อยัง
ยัง
ย่อยัง
ยัง ย่อแล้วย่อแล้ว
โอเค
ย่อแล้ว
เดี๋ยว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 กี้หันยังขยับยัง
หันแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
โอเคโอเค
มา ล็อกเครื่องครับล็อกเครื่องเหมือน
เอาพี่เอาสปรินต์มาปะ
เอามาใช่ใช่ กี้หาทศอุ้ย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 เร็วเกิน
ตัวอะไร
เร็วเกินโทเทมไฟ
งั้นก็วิ่งเลยสิครับรออะไรล่ะ
รอเลยรออะไรล่ะรับรองไปแน่นอนไปตรงนั้นแน่นอนกี้กลางแมปก่อน
กี้แมวกี้มีแมวกี้มีแมว
กี้กลางแมปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแมวเด้ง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 แปลกแปลกแล้วแปลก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 
ไม่มาไม่มาไม่มากี้ใจแข็งหน่อยใจแข็งหน่อย
เอาเลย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 
ใจแข็งหน่อยเฮ้ยด่านนี้โล่งอยู่นะด่านนี้โล่งอยู่นะ
กะเพราหมึกกับกะเพราไก่
อุ้ย ใครวะ
เรื่อยนะ
เทพซ่า880ป่ะ
มันมีแต่007ไม่ใช่หรอ
อ่าฮ่า
เฮ้ยคอมกี้มันค้าง
อ่าฮ่า
กี้มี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 บอลโลท้า
อ่าฮ่า <laughs> เอาเลยเอาเลย
เที่ยค้างอีกแล้ว มันไปนะ
มาใช่ไหม รู้สึกว่าน่าจะมาไม่ไล่เพื่อนอยู่บ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านเล็ก
บะเละบะเละบะเละ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไอ้หยอยพี่กันไอ้หยอย
เรียบร้อยแต่คู่ แต่คู่ เรียบร้อยกี้เครื่องนี้เสร็จก่อนโอเคเพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว
แล้วทำไมมันเลื่อยไกลจังวะเฮ้ย
เพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว เสร็จ เดี๋ยวพี่รอช่วยกี้เอง กะเพราต้องช่วยกะเพราสิ มา มา เขาชอบว่า ดูนะ พี่อ่ะจะหายตัว
มันขึ้นรถเคนอ่ะ
ไม่สนหรอก มันไปทางไหนครับ เฮ้ย
ขึ้นรถเคนเออเฮ้ย
ไม่เห็นมั้งตาลายตาลายจริง
ตาลายตาลาย
ตาลาย
โอ้สายเฝ้าเทพซ่า447มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น สวยกี้ ไปแล้วเว้ยเฮ้ยกี้ฮิวเร็วฮิวเร็วฮิวเลยดีกว่ามาฮิวเลยดีกว่า
ดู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 
ดู
แมวแมวไม่เด้งแมวเด้งแมวบอระเบิด
แมนแมน นี่ไงล่ะไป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 ปั่นไปปั่นไปปั่นไปปั่น ลุย
เครื่องนั้นพี่เสร็จแล้วนี่ใช่ปะ
เสร็จแล้วจ้า
บอลลูถามไม่ได้ใช้แน่เลยคราวหน้าเอาแบบปั่นไวมาดีกว่า
<laughs> เออว่ะ Prove yourself ใช่ไหม
เออเออ
พิสูจน์ตน <laughs> perk แม่ง ฆาตกรหัวร้อน perk นั้นอะ
แมวเด้ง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 
ไม่กลัวไม่กลัวเฮ้ยใครลุกก่อนแพ้ปะล่ะใครลุกก่อนแพ้ปะล่ะใครลุกก่อนแพ้ปะล่ะ กี้ไปแล้วเว้ย
รู้ก่อนแพ้เป็นไงล่ะ
ช่วยด้วย
โอ้โหเพื่อนปั่นต่อเพื่อนปั่นต่อเดี๋ยวกี้ช่วยเองเดี๋ยวกี้ช่วยเอง
ได้
เดี๋ยวมันจะตามเพื่อนมันจะตามเพื่อน
phase แรก phase แรก เฮ้ยเดี๋ยวนะดูก่อนดูก่อนกี้หลบกี้หลบกี้หายตัว เฮ้ยกี้มันขึ้นไปมันขึ้นนี้กี้หนีกี้หนีสวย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 ลงมาลงมาลงมาเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาอย่ากี้หนี กี้หนีไปกี้หนีไป
ไป
โอ้
เออ ไอ้
ไม่นะไม่นะเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ตายหมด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 
เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเล่นน้อยคอยนานนะหนุ่ม
เฮ้ย
เล่นน้อยคอยนานจริงๆอันแน่อันแน่โอ้โหย
เฮ้ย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  มันใช้ค้อนว่ะมันใช้ค้อน
เกินไปหรือเปล่าเกินไปแล้วป่ะกี้ลุกเอง
<laughs> กาเฮียละ เหมือนมันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ไล่มันไม่ได้ไล่
เชี่ยเอ้า เฮ้ยเพื่อนมึงเกินไปเปล่า
โอ้โหแทนที่มึงจะ ตาย โอ้โห เฮ้ยพี่กันพี่กันกี่มีพี่กันกี่มี
เฮ้ยกี้มีเหรอ กี้มีลูกเองเหรอ แล้วกี้ไม่บอกอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมากดเข็มให้มันมากดเข็มให้กี้ ว้าว
อ๋อมันกดเข็มให้กี้เหรอ
เฮ้ยกี้ กดกระโดดแล้วไอ้เชี่ยโคตรเลวอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันกดเข็มให้มันกดเข็มให้โคตรเท่โคตรเท่อะโคตรเท่
กี้เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
ไอ้
มันกดเข็มให้กี้เหรอแล้วทำไมมันไม่ปลุกกี้อ่ะทำไมมันไม่ปลุกกี้อ่ะ
มันกดเข็มเออมันกดเข็ม ก็คือมันกดเข็มแล้วมันก็วิ่งหนีไปช่วยเพื่อนอีกคนไงเชี่ยโคตรฉลาดอ่ะ
แล้ว ไม่แต่ว่าปลุกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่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 ตอนนั้นมันยังไม่เต็ม
หรือกี้ไม่ได้ครบกี้ยังครบไม่เสร็จ
มันยังไม่เต็มมันยังไม่เต็ม
อ๋อ เฮ้ยมันฉลาดมันฉลาด
เชี่ยเพื่อนฉลาดเพื่อนแบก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 
เฮ้ยเพื่อนฉลาดเกมพลิกปะเนี่ยเกมพลิกปะเนี่ย เกมพลิกปะเนี่ยเกมพลิกปะเนี่ย
ไอ้กี้เฟสสองแล้วเฟสสองแล้วเฟสสองแล้วโอ่งหลังกลางเครื่องกำลังฮิวอยู่
โอเคโอเคโอเค โอเค เมื่อกี้พี่ดิ้นหลุดอ่ะของจริงอ่ะ
เออของจริง
ของจริงอ่ะ
เชี่ยมีแต่เรื่องที่น่าตกใจ
พกดวงมา ดวงหมดละตอนเนี้ย
<laughs>
เหลือแต่ความจริงที่ต้องเผชิญไปเจอกัน
เพื่อนฮิวเสร็จละ ใช่ปะ
มาเฝ้าบ้างไม่เฝ้ามั้ง
พี่อยู่กับเพื่อนใช่ไหม
ไม่เฝ้ามั้งใช่
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าแมวไม่เด้ง
สวยสวยพี่หิวเร็วมาก ถ้าแมวเด้งแล้วบอก
เออมันไล่เพื่อนอยู่อ่ะมันจะไล่อยู่อะมันไล่เพื่อนอยู่
หิวเร็วเกิน
เดี๋ยวกี้ฉีกไปซ่อมดีกว่า
หิวเร็วเกิน ได้ได้ได้กี้หายตัวไปเลยกี้ตายแล้ว
เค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 
กี้หายตัวไปเลย เฮ้ยกี้มานี่ดิวิ่งมาทางพี่ดิ
เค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 มันมีเครื่องอยู่ใช่ปะ
แม่เทพไกลๆอ่ะแม่เทพไกลๆ นี่เดวิดเฮ้ยเฮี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 ย เฮ้ยกี้ไม่น่าไม่น่าอย่าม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 า
หรอ
อย่ามา มันอยู่นี่มันอยู่นี่เอ้ยมันวิ่งไปกลางแมปล่างบ้านเล็กอะเครื่องแรกที่เราเสร็จอะ
พี่อยู่คอกหมูอ่ะ
เฮ้ยสวยสวยสวยเอาป่ะเอาป่ะมาเร็ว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 หิวให้เร็ว หิวให้เร็วเพื่อนหิวให้เร็วเร็ว หิวให้เร็วเร็ว ขี้ปั่นไปขี้ปั่นไปขี้ปั่นไปพี่มีหิวเร็ว
โหเชี่ยทำไมมันซ่อมช้าจังอ่ะ ทรงมีบาร์บีคิวเลยวะ ทำไมรู้สึกอย่างนั้นวะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว กี้ไปขอบ map ก่อนไป เดี๋ยวพี่จุกเองไงเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกกี้ไปขอบ
เออแมวมาแมวมา
map ไปไปขอบ map ไป กี้หลบไปนะ
ไอ้เชี่ยทำไมมันรู้วะ
เอ้า มันเห็นเหรอ โอเคสวยสวยกี้วิ่งไปเลยกี้วิ่งไปเลยกี้วิ่งไปเลย
ไม่โดนไม่โดนกันพี่กัน เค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  เฮ้ยพี่กันมาตามกี้อ่ะ
เฮ้ยกี้มันตามกี้เหรอ เชี่ยมันตามกี้กี้พี่ปั่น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 
กูตาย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  มาเลยมาเลย
ไม่กี้บันเล็กกี้ล้มไปเลยล้มไม้ไปเลย วิ่งมาแมสเดิมได้นะ ชิบหายรู้ได้ไงวะ
เอ้ยพับได้พับได้เย็ดเคพี่โคตรเทเลยครับ
สวยสวยสวย
พับโดนหน้ามันไปหนึ่งที
พี่ปั่นอยู่ครับรีบปั่นอยู่ครับ
เพื่อนเพื่อนปั่นเพื่อนปั่นเพื่อนปั่น
พี่ไปเทรดได้นะ โอเคพี่ปั่นด้วยพี่ปั่นด้วยพี่เทรดได้พี่เทรดได้
โอ้โห
โอ้โหไม่
ไม่นะ
ไม่กี้
โอ้โหโคตรโจบอ่ะ เออ ได้แค่นี้สินะ โคตรไก่อะ
ทำไมมันเดินไปหากี้ได้วะแฮกแมปปะวะ
ไม่ไม่ไม่มันเห็นกี้เดินฉีกไง
อ๋อมันเห็นกี้เหรอคือกี้ยังไม่ได้หลบเหรอตอนนั้นอะ
ใช่ ไม่คือกี้อ่ะวิ่งฉีกแล้วเว้ยแต่ว่ามันเห็นไง เก็ตปะ
อ๋อมันเห็นกี้ก่อน พี่ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่จ้า
ใช่ กี้เห็นอยู่ อ๋อเอ้ยเพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่
เพื่อนล่ะ เคพี่ปั่นพี่ปั่น
เพื่อนเพื่อนจูแมทเทพ โอ้โหเพื่อนจูแมทเทพอะโคตรเท่น้องป้อม น้องป้อมต่อไปเออเพื่อนจูโคตรโหดอะ สวยสตันได้ปะ ไม่รู้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะโดนวะ ฉีก ก็ฉีกไปเลยสิครับ โหเพื่อนจูยาวๆพี่กันปั่นเลย
โอ้โห
สวย โดนละเพื่อนล้มไอ้เหี้ย เพื่อนก็มีมองไม้ว่ะพี่กันก็มีมองไม้เหมือนกัน
โอเคเหมือนเดี๋ยวมันมาเช็คแน่แหละเดี๋ยวมันมาเช็คแน่ ต้องอยู่ใกล้ๆแมสไว้ เฮ้ยไอ้เชี่ยมีหลุดฮุก
เฮ้ย หรือฮุก
เค
หรือ
มึงเท่จัดอะ MVP จัดเอ้ย
มันจุกบ้านเล็กอยู่มาเทรดได้นะ
โอ้โห
อุ้ย
จะเทรดกระย่อยเหรอ
โอ้โหติดคือ
แทงหลังไปแทงหลังไปอีก perk หนึ่ง perk เทพ
พี่กัน
perk เด็ด
นอกจากจะมีลูกฮุกแล้วยังมีลูกเองด้วย
มีแทงหลังปะ
เย็ดเข้มีทางหลังด้วยโอ้โหเอามาจุกชัดๆมีตาย่างด้วยโอ้โห
โอ้โห พี่มาละโอ้โหพี่มาละพี่มาละตัวจุกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฮิวูให้ก่อนฮิวให้ก่อนเออสวยสวยสวย
พี่เขาเอามาจ ใกล้เต็มละใกล้เต็มละ90 90
มันรู้เองได้มันรู้เองได้
อ๋อเหมือนจะลุกเองไปแล้วว่ะ มาอยู่เพื่อนนี้เพื่อนเต็มแล้วน่ะ99เฮ้ยพี่กันโดนไล่นี่หว่าใช่ปะ
เจอกันหน่อยดิ เจอกันหน่อยดิ เจอกันหน่อยดิ
เฮ้ยมันไปตามเพื่อนมันไปตามเพื่อนมันลุกไม่ได้มันลุกไปแล้ว
ลุกดิลุกดิเฮ้ย เฮ้ย อ๋อเหรอ
เออ แล้วเพื่อนไม่เป็นที่อะไรไม่ไปช่วยนี่หึ
พี่มาละพี่มาละ
สวยพี่กัน เราจะหลุดกันไปสามคน
ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วเว้ย
อาจจะอยู่กันอยู่
เฮ้ยเกิน
เอ้ยแปลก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 
ไปเกินไปเกินไป เกินไป เกินไปเอาจริงอะโอเค
สวย
โอเค โอ้โห ไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่เกิดว่ะ ไอ้ยา ไอ้กี้ สุดยอดอ่ะ กี้ไม่ได้เอาลุกเองมาใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนเอาเข็มมาปักให้ใช่ไหม
เออใช่
โอ้โห
โคตรโหดอ่ะ
สุดยอดอ่ะพลิกเกมไปเลยอ่ะเมื่อกี้ อ่ะ GG ให้หน่อยละกัน
โอ้ลืมกด
โอเคครับไปต่อเกมหน้าเลยดีกว่า
Let's go
โอ้ โหชิบหาย
Action suck as repairing generation
กี
Oh my god อนุบาล
้ อนุบาลหมีน้อย
บ้านเด็กน้อย กี้อยู่หน้าโรงเรียน เฮ้ยเนิร์ดเหรอ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจากหลังกี้นี่แหละพี่กัน
เจอเหรอ งั้นพี่ปั่นงั้นพี่ปั่น
เอออยู่กับกี้
นั่นไหนนั่นไหนเฮ้ยเฮ้ยวับวับเฮ้ยวับนิดนิด เอ้าโอ้โหโดนแล้วทีวิ่งเข้าโรงเรียนวิ่งเข้าโรงเรียน่กี้อุ้ยมัวแต่ดูไงมัวแต่ดูไง
ไปมี
เฮ้ยมัวแต่ดูไง ไอ้นี่มันส่องอะไรข้างหน้า หัวไปทีนึง
ซ่อมอยู่หลังโรงเรียน
เอ้ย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 
เจ็บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ก็ทำไมเนิร์ดมันเกิดใกล้กี้จังวะเป็นไปได้
นี่หลบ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  นั่นเด เพื่อนโดนตีแล้ว เพื่อนน่าจะแตกนะไม่ช้า พี่ปั่นเครื่องเดิมใกล้ๆ อ้าวเสียงเงียบไปแล้วครับ พี่กลับมากลาง map ได้นะมีเครื่องกลาง
เครื่อง
map อยู่
ไม่กี้ซ่อมอีกเครื่
โอเค
องอยู่60ละ
โอเคโอเคโอเค พี่ประมาณ 40-50% แล้วจ้า
โอเคเลย
ถ้ากลาง map เสร็จนี่น่าจะดีนะพี่ว่าจะได้ เราจะได้แบบ ไปสุด map
โซน อ๋อ
เราจะได้ไปปั่นสุด map ได้ไงเนื้อก็จะบิงไกลหน่อย
เออเนิร์ดอยู่แถวเครื่องเสร็จอะหลังเครื่องเสร็จไกลไปอีก
นะ โอเคโอเคโอเค
กี้จะเสร็จละกี้เสร็จละ
เฮ้ยเฮ้ยจุก3เครื่องเหรอ พี่ก็ใกล้ละ เฮ้ย มันจุก3เครื่องว่ะ กลาง map เฮ้ยเกินระเบิดแตกอะ ปั่นระเบิดอะ โอเคเสร็จเสร็จเสร็จสวย สวยสวยกี้กี้กี้นิ่งนิ่งเอ้ยโอ้โห กี่มากี่มากี่มา
พี่กัน
ระวังนะใจต้องนิ่งนะ โอเคมันไปละ
มันอาหันมาทางเราพี่กันมันมา
จริงเหรอ
เธอนิ่ง
มันวิ่งมา เฮ้ยมันจะจุกเหรอ ปึ๊บอันแน่โหโห ใจเย็นหนุ่ม โอ้โห อะไรวะ กี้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 วิ่งไปกี้วิ่งไป เอาโห
ขอบคุณค่ะ
อยู่หลังพี่เหรอ เฮ้ยเกินไปป่ะ กี้กี้หนีกี้หนีกี้หลบก่อนไปกี้หลบก่อนพี่เองพี่เอง
กี้ได้ทั้งวันอะถ้าเป็นวนอย่างนั้นอะ
พี่เองพี่เองพี่เอง ลองนะ กี้ตามกี้อะ พัว
อ๋อ เชื่อเพื่อนเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเชื่อกู
ปั่นเถอะปั่นเถอะขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว่างสว่าง บอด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 
มีเครื่องไหมว่า เครื่องบนบ้านนี้น่าจะมี โอเค
เฮ้ยไม่
เกิดอะไรขึ้นครับ
ปั่นเกิน กี้พับไม้โดนมัน
<laughs>
แล้วเพื่อนก็หลุดไง มันอุ้มแล้วมันก็เดินมาหาไม้แล้วกี้ก็พับใส่
อ๋อ ปั่นอยู่เหงาจัง
โอ้ยสงสารนอน นอนเล่นไม่เป็น
ล้มๆให้เขาหน่อยไป
เอ้ยนาย โดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยกินโอ้โหเฮ้ยแล้วทำไมมันตีได้อ่ะเอ้ยแล้วทำไมมันโนวันวะ อ๋อกี้ยังไม่ฮิวนี่หว่าโห
อ้าวแตก
ลืมไปเลย ไม่ได้ยินเสียงตัวเองร้องเอากัดปาก กัดปากก็บ้าละ
กัดปากก็บ้าแล้ว
โดนแขวนไปหนึ่ง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่เหมือนจะเสร็จแล้ว
พี่มาช่วยกี้ก็ดีนะ อ๋อพี่ซ่อมอยู่ใช่ปะ
ใช่
มันไล่อยู่ชั้นใต้ดินเอออ๋อขึ้นมาขึ้นมาละ
โอเค
มันเฝ้ากี้วะพี่กันมันเฝ้ากี้
เอาแล้ว อย่าไปกลัว ไปลุย I'm coming
เชี่ยฆาตกรเฝ้า
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
บอโลทาม โอ้โหโอ้โห
กลัวมีโนวันว่ะเขาจะเอาโนวันมาไหมวะ
โอ้โห เออตีว่าวไปหนึ่งดอก
กี้อยู่ไหนกี้อยู่ไหน เคเจอ
กี้อยู่
เอ้าเชียกี้อยู่ไหน
นั่นแหละ
กี้อยู่ไหนกี้อยู่ไหน กี้อยู่ไหน
กีจุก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 
อยู่ในโรงเรียนปะ
เออเครื่องที่เราซ่อมกันสามคน
อ๋อเคไป
เครื่องที่เราซ่อมกันสามคน
เอ้ามันเอ้า หลงเหรอ
มาช่วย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 ฮิวก่อนฮิวก่อนเออมันหลง <laughs> แมวเด้งละกี้ขอเอาหน้าจอมืดออกก่อน
มันมาแล้ว อ๋อไม่เห็นมันไม่เห็น มา กี้พี่เองพี่เองกี้พี่เองพี่เองพี่เอง
เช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 
พี่เอง พี่เองอะพี่เองอะ เฮ้ยกี้มาตามกี้ไปฟึบฟับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ฟึบฟับ พี่เองหนุ่มพี่เอง
เหมือนจะตามกี้นั่นน่ะ
กี้ตามกี้ป่ะ กี้ตามกี้ป่ะ ฟับ
ยังก่อน
เฮ้ย นี่พี่เฮ้ย ไอ้กี้ พี่เป็นตากล้องพี่เป็นตากล้อง
จูนิดนึง
ตามติดชีวิตดารา ตามติดชีวิตดารา กี้อย่าพับนะอย่าพับนะ
ตรงนี้ผมเองคนนี้ผมเองคนนี้ผมเอง
กี้หลบกี้หลบ เฮ้ย
คนนี้ผมเอง
กี้
อุ้ยนอน กัน
เออ
โยนเกมเกิน
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอเฮ้ยใช่เหรอ ระวังระวัง
ชาร์จชาร์จนานขนาดนี้ เฮ้ยมันลงไปด้านล่างพี่กันโอ้โห
กี้วิ่งกลับมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Nurse Calling มาดิ
มันขึ้นไปประตูใกล้อ่ะ
Nurse Calling มาดิ
มันขึ้นไปประตูใกล้
เสร็จก่อนไปเสร็จก่อนไปเพื่อน
ประตูใกล้นะ
โอเคเสร็จก่อน มายัง
เหมือนมันจะมาประตูที่กี้อยู่นะ
โอเค เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย
เออ
เอาไงเร็วๆเฮ้ยกี้ดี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 มี
ช่วยด้วย
ตามติดชีวิตเซเลบ
เชี่ย
ถอยไป ไอ้กี้อย่าหิวนะกี้อย่าหิวนะกี้อย่าหิวนะ
เออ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 
กี้เลิกวิ่งดิกี้เดินดิกี้เดินกี้เดินกี้เดิน กี้เดินกี้เดินกี้เดินพี่รอพี่รอเองพี่รอเอง
โอ้โคตรหยาม
พี่รอเอง พี่รอเองพี่รอเอง
ประตูอยู่ไหนวะน่ะ
ประตูอยู่เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไงเฮ้ยกี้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 หยุดดิกี้หยุดดิหลงมันหลงมันหลงกี้หยุดกี้หยุดกลับมากลับมาที่เดิม
ตรงไปปะ หยุดแล้ว
กลับมาที่เดิม
เออกี้ได้ยินเสียงเพื่อนเปิดประตูละ
ชิบหายละจริงไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเพื่อนกำลังไปแบกเพื่อนกำลังไปแบก
อ๋อกี้กี้กี้อยู่ตรงไหน
พี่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 ช่วยกูอะ กูติด เพื่อนไม่เชี่ย
ไอ้กี้มาไอ้กี้มาไอ้กี้ไปเปิดประตูแล้วกี้ไปเปิด
พี่กา
เฮ้ย
เชี่ยเพื่อนแม่ง
มาแล้ว
อุ้ยมัน
มาแล้ว
ประตู อยู่ตรงนั้นเหรอ
อุ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยสวยอู้รอดหมดรอดหมด
เต็งเต็งตะเต็งตะเต็งตะเต็ง ก็คานออกไปเลยสิคะ
โดนฟันที่หน้า โดนฟันที่หน้า โหอะไรวะหน้า โห ไม่โดนแขวนให้ฆาตกรหน่อยเนาะแก๊งเนี้ยฮะ
เยี่ยม
แก๊งเนี้ย
สงสารน้องน่ะดูแรงน้องดิ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย